มันกำลังย่อยๆลงมา
สบายดีพี่น้อง
ที่รัก
สบายดี FC ทุกคน ตอนนี้ก็ยังอยู่เขต
Uhr und nicht kaputt.
วังน้ำเขียวพี่น้อง เดินทางมาเห็นหมอกกำลังกระจาย
Uhr nicht weh.
โอ้ยังควันเนาะ ควันหมอกยัง
โอ้ยหมอกควัน
นี่ข้างหน้านี่สาวแพง
โอ้สวยมากเลย
ถ้าเรามาเช้ากว่านี้จะเห็นเยอะกว่านี้เลย ถ้ามาประมาณตี 5หมอกเยอะหมอกเยอะตรงนี้จะเจอตลอด
มาตีห้าสิมองเห็นทางบ่ปะนาง
เห็นอยู่จ้ะ
โอ้
เห็นแต่ปานางตื่นช้า นี่ไงนี่ไง
โอ้
กำลังงามเลยกำลังงามเลย
เอ้ยกำลังสวยเลย
วังน้ำเขียว
สวิตเซอร์แลนด์เมืองไทย รถจับความเร็ว รถก็วิ่งแค่40
เดี๋ยวทางก็จะคดโค้งไปเรื่อยๆ
สมน้ำหน้าบักแพงตรงนี้จะเป็นอะไรที่ ขับรถยากที่สุดตรงช่วงตรงนี้ ถ้าขับรถช่วงตรงนี้ปุ๊บตรงตั้ง
ปะนาง
เนาะ
สมน้ำหน้าบักแพงเอื่อย
น้ำหน้า โสหน้าหน้า
ตอนนี้กำลังสมน้ำหน้าผ่านช่องสาวแพงเด้อ
เนี่ย
ผู้ใดบ่ได้มาว่าซะ
โสหน้าหน้ามากเลย
ชวนแล้วไม่มา
ข้ามไปเกาะกูดด้วย นี่มีแต่รถเอาไปรับเลยเนี่ย แล้ว
สม
ค่ะ
ว่าฝั่งนี้สวย
แพงแพง ฝั่งนี้
ฝั่งนั้นสวยมาก
อืม
ประเทศลาวมีไหมหมอก
มี
มีจ้า มีภูเขามี
ได้นะ
ตื่นเต้นนึกว่าของแท้มันคือมันยัง
นี่นี่
เข้าอุโมงค์แล้ว
แล้วฟังบอลรูเรื่องเลยก็คือเป่าเขาอุโมงค์
เดี๋ยวออกจากอุโมงค์ค่อยเปิดโอ้ตอนนั้นเขาเห็นกวางนะ มึงก็ส่งข้อความเสียงไปดิ
โอ้โห
กูฟังมันไม่รู้เรื่อง
เนี่ย
โอ้มืด
เปิดไฟละมืด
เป่าถึงบ้านใหญ่แล้ว
นี่ เราก็เปิดไฟอยู่นะ
ใช้เป่ากำลังตามมา
ออกมาแล้ว
หมอกสวยงามมาก สมน้ำลายบางแก
โอ้หมอกหมอกพี่น้องหมอก
ปนางสมน้ำหนาบ่าวแปลงทางทุกทั้งคลิป
เคยก็คิดฮอดมันแน่ขอโอ้ย เสียดายบักแท่งบ่ได้มานำจมมาสุดทาง หามันนี่มันบ่มีคน
นี่ พอสมมติว่าป้าเมาจะมางวดหน้าเนาะเขาก็ อาจจะเปลี่ยนที่เที่ยวอีกใช่ไหมล่ะ ที่นี่เขาก็กระโดดล่อรถมาเลยเลย
หมอก
นี่จะเข้าเขตปราจีนแล้วนี่
หมอกลงเยอะมากเลย
ฝั่งขวาจะเป็นเขาใหญ่นะคะ
โอ้
เขตติดต่อ
โอเคติดต่อกัน
ค่ะ
ที่ว่ามาเสื่อมนะเด้ประมาณ
เนี่ย
เสื่อมสามอันนะเด้
5 จังหวัด
โคราชนครนายกปราจีน ก็อะไรอีกอะไรวะ จำไม่ได้
แล้วคนนะ
ตอนน่ะไอ้สร้างบอกอยู่
โคราชปราจีน สระบุรีไหม นครนายก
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 เปิดดูเนี่ย
คือว่าสามจังหวัดเนาะ
3 จังหวัดมั้ง
สามจังหวัด
สามจังหวัดแล้วไม่ใช่ห้าหรอก
โคราชปะ เนาะ
สามจังหวัด
3 จังหวัดเนาะ
สาม
ไอ้สร้างว่าอยู่สามจังหวัด
ไอ้ช่างมันรู้ดีเด้อมันสอบรถไฟ
เอ้ยนินทาบักช่างก่อนมันรู้ดีหมดเลยเดี๋ยวมันพาไปไหนนี่มันแบบ
มันรู้ดี แต่ว่า
เราไม่ต้องกังวลเลยนะ
อีน้ำตาลนี่ก็กัดนะเขามาแล้วไม่ใช่ว่าไม่
เดินทางมาสมงกลัวพี่น้องพักผ่อน ไปปล่อยก่อนพี่น้องปล่อย
ไปห้องน้ำก่อน
<laughs> เข้าห้องน้ำวันนี้
เสียดายไม่มีเซเว่นเนาะตรงเนี้ย
เดี๋ยวแวะนู่นทีเดียวเลยมนเซเว่นอันนี้เข้าของน้ำก่อน
เอาไป
ที่สองพี่น้อง <laughs> พักผ่อนวันนี้ลองท้อง
มัวแต่คุยกัน
มันยูเทิร์นมาไม่ไกลไง
ลองท้องก่อน
ไปเลยไปเลยป้านางเอากระเป๋าด้วยบ่
ใกล้สิฮอดใกล้สิถึงแล้วพี่น้องเอ้ย
เงินอยู่นี่
ยังอีก100 กว่ากิโลบ่ปะนาง
ใช่100 กว่าโล
ยังอีกสะบงกว่านะ
นิดเดียว
นิดเดียว
อัน
ว่าจะคุยกับ
จังหน่อยสิว่าสิไปไสกันเนาะสิว่า เดินทางไปสัตหีบพี่น้อง
มาตรงนี้ก่อนก็ได้มั้ง ไปก่อนนะเข้าห้องน้ำก่อน
เข้าห้องน้ำก่อนบ่
นี่ว่าจะเอากระดาษปิดตรง
เบรก พัก หาอาหารห้องท้อง ดื่มข้าวปลาอาหารก่อน
พี่ไปห้องน้ำก่อนนะ
ไปห้องน้ำก่อนแล้วค่อย มากิน
มาเจอกันตรงนี้เด้อ ไปห้องน้ำไปมาเจอ
กินข้าวบ่
ไปห้องน้ำคือกัน
อันนี้ ไปห้องน้ำแล้วจังค่อยมากิน
ใช่แล้ว
นี่ได้ศูนย์อาหารเนี่ยเขาเขียนไว้อยู่ ปั๊มน้ำมันนี่เนาะ ขักมีทั้งอเมซอนมีทั้งศูนย์อาหาร มีทั้ง KFC วะ มีเบิดเนาะถือว่าใหญ่ ใหญ่สุดๆ สมบูรณ์นะพี่น้องกับข้าวกับน้ำ
ท่านไง
เข้าห้องน้ำก่อน เดินทางตั้งแต่6 โมงเช้าพี่น้อง สิฮอดอันสัตหีบก็ประมาณ10 โมง 11 โมงนี่แหละ เนี่ยมานึกว่าป้าเมาประเทศบัดบ่แม่นเนาะจ้ะ ใส่เสื้อขาวคือกัน สายตา สายตาเนี่ยนี่เทียบกับคล้ายหนาพี่น้องเอ้ยทักคนผิดมาแล้วเทื่อหนึ่งสองเทื่อก็เคยทัก ป้าเมาออกไปแล้วบ่ มา
อ้าวงามอันนี้นี่
หืม
แม่
ยัง
นี่โต๊ะนี่ห้าง
อ่ะ แบบเพื่อนเฮานั่นแหละ
เพื่อนมาแล้ว
ยัง
เขาไปนั่งก่อนก่อน สั่งกินก่อนก็ได้ตัวเฮา กินก่อนก็เฮากินตาเนาะ
เอ๊ะนั่งอยู่นี่ก็ได้ นั่งท่าก่อนป้าศูนย์อาหารก็สะอาดสะอ้านพี่น้องเอ้ย
นี่ยังคือมางามแท้ แพง หินเอามาเจียเป็นโต๊ะงาม
หืม
หิน
หินบ่
ใช่
แม่นเขาปั้นเอาบ่
ไม่ หินเอามาตกแต่ง
ไปหาเลือกขาไป เราจะกินหยังปะนางเด้อสะ
ไปนั่งบอกให้เลือกขา
ไก่ยังนี่ พิสตา อย่าสั่งอาหารกินกันพี่น้อง มีครบเลย มีทั้งศูนย์อาหาร มีทั้งอเมซอน มีทั้งขายมาหยิกมาย่อยไข่ FC เซเว่นพวกทั้งหนาเบื่อใหญ่อะไร ครบวงจรเลยเฉพาะป้านางเราจึงยูเทิร์นรถมา มาแต่คุยกันเลย อันขี่รถกายพี่น้องเลยบัด พอเพิ่นหูเมือแล้วว้ายกายแล้วล่ะ
ป้านางบอกว่าครบเลยต้องกลับ
ยูเทิร์นรถมาเนาะบัดนี้
ตอนนี้มาฮอด
บ่ยอมกายได้มันครบ
เราแพงใกล้ยังอีก100
100 กว่ากิโล
115ประมาณนี้ล่ะ
นั่งรถอีกชั่วโมงกว่าก็ฮอด
แม่นก็ถึงสัตหีบแล้ว
ก็คือว่าไวเนาะถนนโล่งเนาะ
ไว้ ถนนโล่งๆ
อันพากันเว้ากันว่าออกตี 5ฮอดก็สิประมาณ5 โมงเช้าหรือว่าเที่ยงว่าซะแต่อันนี้ออก6 โมงก็ประมาณ5 โมงก็คือสิฮอด5 โมงกว่าๆเนาะพอดีกินข้าวเที่ยงอยู่ไปเลย คันแม่นนะ
นี่ปั้นข้าวต้มไปแล้วบ่ได้คิดสึกอยากปานใดแต่ว่าต้องกิน
กินเพื่อบ่ให้เมื่อย
แม่น
นั่งรถนะถ้าเราไปอดหลายก็เมื่อยนะพี่น้อง เห็นบ่นั่งรถมาหิวหิวน้ำหิวข้าวจะเจ็บหัวบ่แล้วเมื่อยซอก ขึ้นรถลงรถขึ้นรถลงรถ ไปมาไปเอาไหม สั่งข้าวมันไก่กินพี่น้องมันแบบว่ามันกินง่ายเนาะแถมมีน้ำซุป ก๋วยเตี๋ยว เกาเหลาเนื้อตุ๋นหมูตุ๋น เนื้อเปื่อย ร้านข้าวแกงอาหารตามสั่ง
นี่เราจะแข่งกับสาวแพงนะ มาแล้วค่ะ
โอ้โห
โอ้ยอย่าลืมเอาซ้อนเอาส้อมมาให้นะนี่
ควันทวนๆนี่เนาะควันทวนๆ น้ำซุป เดี๋ยวหันไปเบิ่งป้ายใหม่ดูข้าวมันไก่จานละเท่าใด เนาะแต่ละเขตคือกันบ่
มาแล้วค่ะ
บอกราคาอยู่บ่เนาะ
ที่สอง นี่จ้ะ สาวแพง
40 50ข้าวมันไก่ ธรรมดา ป้าเมา มีข้าวคากิยังเป็นข้าวคากิก็บ่ลองนะ
ไม่ ยังไม่ลองนะเดี๋ยวกินได้แล้ว
ข้าวคากิข้าวมันไก่ต้มข้าวมันไก่ทอด โอเคเบิ่งป้าเมากินก่อน
มาเด้อค่ะเด้อกินนำกันเด้อ มามามา
มามามา
ลุยก่อนนะเนาะ
มามาพี่น้อง
เพื่อกินซ่า
น้ำขึ้นนัวแท้
กินที่มุกดาหารก็ข้าวมันไก่ มากินที่
เทื่อหน้าข้าวขาหมูเทื่อหน้ากินลองเด้อข้าวคากินะ บ่เคยกินเด้ มีไข่นำเด้
มาพี่น้องมาแซ่บแซ่บ อืม เอื้อยยังพาอ้ายเข้าเซเว่น
บ่จักว่าเขาเซเว่นบ่จัก
แม่น
เขาไปหาซื้อขนมปังซื้อหยังเนาะ เออจักว่าแม่นเข้าห้องน้ำบ่ออกมาจักเทื่อยัดไปเซเว่นนั่นแหละ
แม่นเราเว้าอยู่
นั่งรถตั้งแต่วันที่ 21 21 22 23 นั่งรถ 3 มื้อแล้วนี่ นั่งทุกมื้อทุกมื้อ
อาม่ายังบ่หิวปานใด หากแต่ต้องกินนะ พวกเพิ่นพาจอดพากินเนาะป้านาง
แม่น
โชเฟอร์เด้
ป้านางอายุสิ 60 แล้วพี่น้อง ขับรถยังเก่งเสย ยอมอยู่ สาวแพงนี่ยอมแล้ว ยอมแล้ว บ่เก่ง สายตาสั้นเลยบ่เก่ง อ่ะ เดี๋ยวขอปิดคลิปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ขอกินข้าวกินน้ำก่อน รอชมคลิปหน้า สบายดี สบายดี